โอเค สวัสดีครับ พวกผมนะครับ ช่อง JJameSS นะครับ ก็วันนี้นะครับจะเป็นการที่เกมนะครับ ครบรอบ สาม ปีแล้วนะครับ เป็น Anniversary นะครับ ครบ สาม ปี เรามาดูกันว่ามีอะไรอัปเดต patch เข้ามาใหม่บ้างนะครับ อ่า ดูจากรูปหน้าปกแล้วนะ ก็คือ Halloween นะ เป็นเทศกาล Halloween แน่นอน แล้วก็ Go Emblem ก็คือสัญลักษณ์ G นะครับ แล้วก็ VIP Premium Card นะฮะ ก็ ก็ได้ยินเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวลองไปดูค่อยไปดูในเกมอีก patch เอ่ออีกอีกคลิปนึงแล้วกันนะ ดูรายละเอียดการใช้งานของมันเนาะ แล้วก็นี่ Dynamic Sky ก็คือเปลี่ยนสภาพอากาศท้องฟ้านะ เปลี่ยนมันจะมีทุกๆหนึ่งชั่วหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับ ก็แต่ละ channel ไม่เหมือนกันด้วยนะฮะ ต่อมาก็เป็นนะฮะนี่ Angelo นะครับ Legendary Class ก็คือรถตำนานคันใหม่ล่าสัตว์นะฮะ โอ้โห ล่าสุดของเรานั่นเอง ก็อ่าเป็น Extreme Mode แบบซีซั่นใหม่ด้วยนะครับ Legacy Fighter นะฮะ มาดูรายละเอียดกันครับ นี่รถยนต์คันใหม่นะครับโอ้โหสวยสวยมากอะ Angelo เซิร์ฟแท้ยังไม่ยังไม่เคยมีโอกาสได้ขับเลย มาปุ๊บสักพักหนึ่งปิดปั๊บเลย <laughs> โอเค เซิร์ฟนี้ก็มาแล้วนะครับ Angelo นะ อ๋อนี่แบบ อันนี้แบบใส่เซต อันนี้แบบไม่ได้ใส่เซต โอ้โห ใส่เซตสวยกว่าเยอะ จริง สวยมาก อือหือ ด้านหลังสองท่อด้านข้างนะ ราคา ร้อยหกสิบ ล้านนะ เรียกคน สี่สิบห้า ขึ้นไป อ่า ถ้าเกิดจะทำ quest ก็คือต้องไปดูหัวข้อ สามจุดหนึ่ง นะครับ ต่อมาเพิ่มรถยนต์ใหม่นะ คลาส Exotic Archer นะฮะ นี่นะครับ ก็คลาสสิกนะ สวยเหมือนกันนะครับ ประมาณหนึ่ง Archer นะครับ เอ้ย A N C H E R ไม่ใช่ Archer อ๋อมันหลบลิขสิทธิ์นะ ตรงนี้ Archer แต่อันนี้พอในเกมคือ ไม่ใช่ ไม่ใช่ Archer นะ ต่อไปครับ อ๋อ มีวางขายเซตด้วยนะฮะ ไม่ต้องไปวิ่ง drop อ่า นี่นะครับ รายละเอียด detail ของไอเทม VIP Premium Card นะ เจ็ด วัน ราคา เก้าพันเก้าร้อย cash หรือว่า เก้าสิบเก้า บาทนั่นเองนะครับ ก็จะบวก option นะครับ rate สองร้อย max สองร้อย อัญมณี อี เอ็กซ์ พี แล้วก็เงินที่ได้รับ อาร์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อ่าขณะนี้พบ bug ในบางส่วนของ option อ๋อ คือไม่ไม่แสดงผลนะฮะ แต่นี่ rate และ max เนี่ยจะไม่มีผลในห้องแข่งและ Extreme นะ ก็คือสามารถวิ่ง quest ข้างนอกได้อย่างเดียวนะครับ ก็ก็ดีนะค่อนข้างดีเลย วิ่งแรงขึ้นได้เยอะเลย แต่ว่ามันโหแพงอยู่นะร้อยหนึ่งอ่ะเจ็ดวัน เดือนหนึ่งก็สี่ร้อยอ่ะ ก็คิดหนักเหมือนกันนะ ถ้าจะใช้นะ อืม ต่อมานะครับเป็น วางขาย สัญลักษณ์ G นะครับ เจ็ดวัน สี่สิบเก้า บาท เออ อันนี้ดีนะ ดีมากๆเลยครับ ดู option มานะ แรงปะทะ ยี่สิบ เพราะ หกสิบ โอ้โห เยอะมาก พอใจ สิบ Booster Max Level หนึ่ง ก็คือเพิ่ม ก็คือ Maximum ปกติมันจะเป็น Level สี่ ใช่ไหม ก็ ก็กลายเป็น Level ห้า นะ ผมเคยทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะ สัญลักษณ์ G ไปย้อนดูได้นะฮะ บวก เอส พี ยี่สิบ นะฮะ เลส สามร้อย Boost Overdrive ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ อันนี้ดีครับ ดีมากเลย เหมาะ เหมาะกับทุกคนเลยนะครับ อ่า แต่ต้องเงื่อนไขคือถ้าเกิดจะ จะซื้อนี้ได้เนี่ย จะซื้อสัญลักษณ์ G ได้ต้องกด ตัวใช้ตัว วี ไอ พี ก่อนนะ ถึงจะมีสิทธิ์ซื้อสัญลักษณ์ G แต่ถ้าเกิดเราจะไม่ได้ซื้อไม่อยากได้ไอเนี้ยมันแพงไปอย่างเงี้ย เราก็ไปขอพ่อค้านะว่ากดแค่สัญลักษณ์ G ให้ผมก็พอ อ่า ประมาณนั้นนะครับ วางขายบิงโกซีซั่นใหม่นะฮะ ราคาตามนี้ แล้วก็นี่ไอเทม ไอเทมบิงโกไอเทม อ๋อ อ๋อ ไอเทมของสลับ Extreme Mode นะครับ จะได้เป็นตัวนี้มา All Season Token นะ ประมาณนี้ อ่ะ มาดู quest สำหรับการทำ Angelo นะฮะ หนึ่งทับสาม ก็คือมี สาม ขั้นเนาะ ขั้นแรกคือนี่ ก็คือเก็บรวบรวม กระบอกสูบเครื่องรถเครื่องยนต์ วี สิบสอง นะ แล้วก็คาร์บอนเซรามิก แล้วก็รวบรวมไอเทมนะครับ Angelo ข้อมูลจำเพาะ หนึ่ง แล้วก็ สอง นี่ก็สามารถซื้อใบบิงโกได้จากตัวนี้เลยนะครับ วิธีการทำของมันก็คือ อ่า อ๋อ ถ้าเกิดเรารับ quest มาแล้วเนี่ย สามารถไปทำภารกิจตัวไหนก็ได้ เวล สี่สิบ ขึ้นไป นะครับ มันจะ drop สองอย่างนี้นะครับ คาร์บอนเซรามิก แล้วก็เครื่องยนต์ วี สิบสอง นะครับ ตัวนี้ก็จะใช้ เอ่อ กล่องตีบวก สิบ กล่อง หนึ่งบิงโกนะครับ แล้วก็ อ่า อีกช่องนึงก็จะเป็นกล่องตีบวกใหญ่นะครับ เมื่อทำอันนี้เสร็จปุ๊บ อันต่อไปก็จะเป็น อ๋อ นี่ไง ตัว อ่า ที่เป็นลง Extreme Mode แบบใหม่นะครับ แล้วก็ลงเซิร์ฟเวอร์แบบเก่า แล้วก็ได้ gem มาใส่ โอ้โห แต่ใช้เยอะมากเลยนะ เอาจริงใช้โคตรเยอะเลย Extreme Mode ใช้ สองร้อยห้าสิบ อัน Server Mode ใช้ ห้าสิบ gem ใช้ สามสิบ ต่อหนึ่งช่องนะ แต่อันเนี้ยจำเป็น นี่ก็ โอ้โห จำเป็นก็ใช้เยอะอยู่นะ โอ้ เอาจริง แล้วก็ อ่า gem เนี่ย ช่องหนึ่งใช้ สามสิบ อือหือ ร้องไห้ บิงเสร็จ สองอย่างนี้น่าจะมี สามร้อย เอ็ม อ่ะ สองร้อย กว่า เอ็ม อ่ะ ก็ อารมณ์ประมาณแบบ บิงโกตำนานทั่วไป แล้วก็มาหาแบบหล่อราคาพอๆกันอ่ะ อืม สองร้อย กว่า เอ็ม มีแน่ๆ แต่พอส่งเสร็จแล้ว quest ถัดมาคือ สองทับสาม เนี่ย อันนี้ให้วิ่ง เอ่อ เป็น เอ็น พี ซี ตัวใหม่นะ จียอง ไม่ยากครับ ไม่ยาก แต่ต้องหลอดเขียว สิบ รอบ ไมดาลิน หลอดเขียว สิบ รอบ อันฮุย หลอดเขียว สิบ รอบ ไม่ยากนะ ทั้งสามอย่างนี้ไม่ยากเลย ต่อมาเป็น สามทับสาม เนาะ ก็จะเป็น อ่า อันนี้ยากนะ มิสเตอร์ ฟูรุซิโซ นะฮะ สีหลอดเขียวด้วย โอ้โห ก็แอบยากหนึ่งตัวนี้วิ่ง สามสามศูนย์ นะ ต้องวิ่งสักสองคนสามคนอ่ะ ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ซื้อ ซื้อรถได้เลย รถราคา หนึ่งร้อยหกสิบ ล้าน นะครับ ต่อมาเพิ่ม quest หลักนะ quest unique ใหม่เนาะ มีทั้งหมด อ๋อนี้อันแรกมีเจ็ด part ต่อด้วยเจ็ด part เจ็ด part เจ็ด part เจ็ดสิบเอ่อสี่สิบเก้า part ก็ ก็ก็ทำกันใช้เวลานานเหมือนกันนะ เงื่อนไขคือง่ายว่าต้องผ่าน quest แรกก่อน แล้วก็ไป quest สองไป quest สามไป quest สี่ถ้าทำ quest สี่เลยไม่ได้นะ ต้องทำ quest แรกให้ผ่านก่อนเนี่ย เงื่อนไขมันบอก โอเค ประมาณนี้ ปล่อย drop item เอ่ออันนี้เนี่ยเป็นชุดแต่งครับของตัวรถ อ่าแองเจโลนะฮะจากแมนดาริน มันก็ไม่ยากนะ แล้วก็ออนี้ drop แค่สามอย่างนะฮะ จะได้เป็นแคปซูล โอ้หน้าหน้าวิ่งนะทำให้แมนดารินหน้าวิ่งเลยใส่ถูกแน่นอน drop สามชิ้นนะ สปอยหน้าสปอยหลัง skirt wing แล้วก็ อันนี้ drop จากอันฮุย นะฮะก็เป็นอีกสี่ส่วนที่ที่เหลือเนาะฝากระโปรงหลังคาไฟหน้าไฟท้าย ประมาณนี้ แก้ไข bug อืมอันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เกินไป นี่นี่ไงหน้าตาของร้านค้าของ วี ไอ พี Card นั่นเองนะฮะก็จะขายของประมาณนี้เนาะ อ่าสัญลักษณ์ G เจ็ดวันสี่สิบเก้าบาท มีคูณสามคนคูณสามรถด้วย แล้วก็ Max Twist Level สองนะ Nano Wax Level สอง Max Plus Level สอง แล้วก็ Power Plus Level สอง พวกนี้ก็จะเพิ่มคุณสมบัติไปนะ ไอ้พวก Nano Wax นี่ก็จาก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เป็น ยี่สิบ Power กับ Max Plus จาก หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็เป็น สองร้อยห้าสิบ อ่า ก็ดีขึ้น อันนี้ผมชอบนี้สัญลักษณ์ G เอ้ยสัญลักษณ์ S นะ เพราะว่ามันได้ สิบห้า วันนะ ไม่ต้องซื้อบ่อยๆเนาะ สิบห้า วัน สามสิบเก้า บาท ก็คุ้มสุดละ อันเนี้ยถูกสุด คุ้มสุด ใช้ได้นาน ประมาณนี้นะฮะ นี่เพิ่มระบบกลางวันกลางคืน โดยแบ่งเป็น Dynamic Sky เนาะ ก็คืออ๋อกลางวันกลางคืนแบบปรับอัตโนมัติเลย นั่นแหละ อืม ประมาณนั้น นี่นี่นี่วิธีการเปลี่ยนก็คือสองชั่วโมง สองชั่วโมงเวลาจริงนะ ตอนเย็นหนึ่งชั่วโมง กลางคืนสองชั่วโมง เช้าตรู่หนึ่งชั่วโมง ประมาณนี้นะครับ แล้วก็นี่เพิ่มระบบแต่งสองแบบใส่ฟิล์มได้ นี่ในที่สุดฟิล์มแต่งสองก็มาแล้วนะฮะ ของแท้เลย ครับ อืม Crashing Survival Mode อ๋อ อันนี้เป็นโหมดใหม่ของของเหมือน Extreme อะเป็น Extreme ใหม่อันนึง เป็น Crashing นะฮะ อ๋อ มีเวลาตามนี้เลยนะครับ ใครที่ชอบลงโหมดนี้ก็จัดไปนะฮะจันทร์ถึงศุกร์ห้าโมงเย็น เสาร์อาทิตย์สิบเอ็ดโมงกับหกโมงเย็น นะครับ ประมาณนี้ นี่รางวัล ปรับของรางวัล Extreme Mode นะครับ ก็ดีนะ ไปอ่าอยากให้ช่วยกันขยันลง Extreme Mode นะ เพราะว่าของพวกเนี้ย มันต้องใช้ต้นทุนสูงมากในการที่จะบิงไปถึงเซต เซตสี่เซตห้าได้ เพราะว่ากว่าจะน่าได้เซตหนึ่งมาบิงไปเซตสองบิงไปเซตสาม นะครับ คือใช้ต้นทุนต้นทุนสูงมาก นี่ นะดูต้นทุนนะนี่เซตหนึ่ง ก็อุ้ยสวยนะ เอาจริง ลายสวยมาก ออปชันประมาณนี้ยังไม่เท่าไหร่ ข้ามไปเซตสอง นี่ โอ้ detail ดีนะ แต่ไม่รู้ว่ามีเอฟเฟกต์ boost หรือเปล่านะ ออปชันประมาณนี้เลย boost โอได้ห้านะ ยังไม่ค่อยน่าใช้ เซตสาม โทนสีเขียว ก็ยังดูออปชันดีกว่า โอ้ แรง เอ้ย มีแรงปะทะด้วย มีความพึงพอใจสิบ boost นานก็มี boost โอได้ก็มี โอ้ มีครบทุกออฟเลย แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่ ยังไม่เท่าไหร่ อ่ะ มาดูเซตสี่กัน เดมอนนะ อืม โอ้ย เท่นะ คาบุนนินเหรอ เท่เลยนะ เนี่ย สีม่วงเนี่ย ฟิล์มก็เท่อะ ดูดิ ล้อยังสวย เซตสี่ออฟเป็นไงบ้าง boost โอได้สามสิบห้า เอส พี ห้า boost โอได้ยี่สิบ อาวุธ power นี้สามห้า boost นาน ศูนย์จุดห้า โอ้โห นานมากเลยนะ เอาจริง ดีเลยอะ เลดแม็กห้าสิบ แรงกว่านกเขียวอะ อันเนี้ย ดีกว่านกเขียวด้วย แรงปะทะห้า พึงพอใจอีกสิบห้า พอใจสิบห้าเลยเหรอ โอ้โห คือถ้าเกิดใส่ป้ายบวกหกก็คือพอใจยี่สิบเอ็ดอะ แค่บวกหกก็น่าใช้ละแต่เนี้ย แรงกว่านกเขียวละ อืม ไปดูเซตต่อไปกัน ซามูไร นี่ โอ้โห อย่างเท่อะ ล้อก็เท่ หลังคาโคตรเท่เลย น่าใช้ว่ะ ดูออฟดิ boost power สี่สิบ max เอส พี สิบ boost โอได้สามสิบ แล้วก็ boost นาน ศูนย์จุดห้า เลดแม็กหกสิบ แรงปะทะสิบ พอใจยี่สิบ โอ้โห เซตนี้นี่ อื้อหือ ใกล้เคียงกับเสือพุ่มเลยนะ เอาจริง ออฟคือถอดแบบกันมาเลยอะ แต่ว่ามี มีแรงปะทะเพิ่มเข้ามา มีพอใจยี่สิบด้วย โอ้โห แบบออฟอย่างเถื่อน เซตเนี้ยออฟอย่างเถื่อนอะ บอกเลย ใครไปได้ใช้ก็เฉียบเลยอะ โอเค ต่อมาก็จะเป็นการนำ แอล อี Solo Mode นะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ จันทร์ถึงศุกร์ สองทุ่ม แล้วก็เที่ยงคืน เสาร์อาทิตย์ก็ สองทุ่มเที่ยงคืนเหมือนกัน ประมาณนี้ โอ้ อันนี้นี่นี่ อันนี้ชอบมาก คือชื่นชมทีมงานเลยทำดีมาก เพื่อให้รู้ รู้ว่ามีรถคันไหนบ้าง แล้วก็ไม่มีเนาะ ก็คือเนี่ยจะมีติ๊กคำว่ามีก็ไม่มี เห็นกันแบบง่ายๆเลยชัดๆเลยนะ ก็คือมีทุกหมวดอะว่าเราจะได้ดูได้ไงว่ารถคันไหนมีหรือไม่มีบ้าง อันนี้คือเจ๋งมากเลยนะ ชอบนะ ชื่นชมเลยนะครับ แล้วก็อันนี้เพิ่มระบบใหม่ อ๋อ ไอตัวเนี้ยมันคือง่ายๆว่าขณะที่เราขับรถอยู่อะ ความเร็วมันก็ต้องมากกว่าหนึ่งร้อยอยู่แล้วใช่ไหม เราไม่สามารถเปลี่ยนไอเทมได้ ต้องให้รถง่ายๆว่าขับช้าก่อนอะ ต่ำกว่าร้อยอะถึงจะถอดไอเทมใส่ไอเทมอื่นๆได้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะ ปรับจำนวนไอเทมการใช้ Token of อี เอ็กซ์ พี เป็น สามพัน ใบ แต่ได้รับโบนัส อี เอ็กซ์ พี สามร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าคูณ สาม นั่นเองนะฮะ ในช่วงกิจกรรม แต่หลังจบกิจกรรมลงแล้วปรับให้เหลือ พันห้าร้อย ใบ และได้โบนัสไทม์ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ ก็เหมือนเดิม แต่ใช้จำนวนเพิ่มจาก ห้าร้อย เป็น พันห้าร้อย ใบนะครับ อ่า ในราคาประจำเดือนนะ อันนี้ล้อนี้ผมเชียร์นี่สวย ผมลองใส่ดูละ เท่มาก คลาสสิก อ่า เพิ่มสนามแข่ง สาม สนาม ประมาณนี้ โอเค เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาลองรีวิวไอตัวการใช้ อ่า วี ไอ พี Premium Card นะ โอ้โห detail เยอะมาก นี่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  ลองใช้นี้นะครับ แล้วก็ใช้กับสัญลักษณ์ G ด้วยนะฮะ ลอง test กันไปเลยว่ารถบ้านๆเนี่ย รถแบบธรรมดาธรรมดาเลย ว่ารถแบบอ่ะคลาสสปอร์ตแล้วกัน ว่าจะวิ่ง maximum ความเร็วสักได้สักเท่าไหร่นะ แล้วก็วิ่งธรรมดาอะไรเงี้ย คือวิ่งเอาอารมณ์แบบวิ่ง quest อะว่ามันจะแค่มีเนี่ย วี ไอ พี card เนี่ยว่ามันจะเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ เราพบกัน อี พี หน้านะฮะ อี พี นี้เป็นการสรุป patch ให้ฟังเฉยๆเนาะ โอเค ลากันไปด้วยเท่านี้นะครับ อ่า โอเค ฝากติดตามช่องเจด้วยนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ผมครับ